สวัสดีค่ะ เพียงตะวันนะคะ จากช่องเพียงตะวันใน TikTok นะคะ วันนี้จะพามา ดูร้านของพี่น้ำเย็นนะคะ
น้ำเย็น
พี่น้ำเย็นใน TikTok ชื่อยุทธอะไรคะ
น้ำเย็นข้าวเหนียวมูลเงินล้านค่ะ
อ๋อแล้วชื่อชื่อใน TikTok นี่แบบคนรู้จักเยอะหรือยังคะ
ก็มีผู้ติดตาม สองพัน แล้วนะคะ
อ๋อ โอเคค่ะ นั้นเดี๋ยววันนี้ค่ะ พี่น้ำเย็นเขาเปิดร้านข้าวเหนียวมูลนะคะ ที่เบบีบางแคนะคะแล้วก็ใช่เป็นวันแรกที่เปิดร้านนะคะข้าวเหนียวมูลอ่ะเป็นสูตรของทางร้านเลยนะคะ
เบสบิ๊กบางแค เพชรเกษมหกสิบหก
บอกเลยว่าอร่อยมากเดี๋ยวจะ ขอสอบถามนิดนึงนะคะข้าวเหนียวมูลเนี่ย พี่ได้สูตรมาจากไหนคะ
ได้สูตรมาจากแม่แฟนค่ะ
แล้วมีการปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ปรับปรุงตั้งแต่เรื่องข้าวเหนียวมานะคะ แล้วก็การใช้กะทิแล้วก็น้ำตาลค่ะ ก็ไม่ได้ปรับปรุงอะไรมาก ส่วนใหญ่แล้วที่แม่มีมาก็ดีอยู่แล้ว
อืมได้ข่าวว่าวันนี้ ราคาพิเศษกว่าทุกวันใช่ไหมคะเพราะปกติเนี่ยจะโลเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ ปกติโลละสองร้อยบาทค่ะ แต่วันนี้นะคะเปิดร้านวันแรกก็หนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ
เปิดร้าน
แล้วก็ชิมฟรีที่ร้านนะคะ ใครๆอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็แวะมาค่ะ
โอ้ใครที่สนใจแวะมาได้นะคะ
ค่ะ
แล้วข้าวเหนียวมูลของทางพี่น้ำเย็นนะคะ จะมีทั้งมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงเนาะ
ค่ะ
ทั่วไปเนี่ยจะเป็นน้ำดอกไม้ นอกจากข้าวเหนียวมูลที่เป็นสูตรของทางร้านแล้วอร่อยแล้วยังมี
มะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ
ค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้ก็จะลูกสวยนะคะ จากสวนเลยโดยตรง
ดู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 มะม่วงลูกใหญ่เท่าหน้าเจ้าของร้านเลยค่ะ
นี่ อ่ะจัด
อันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้เขียวนะคะ แล้วก็น้ำดอกไม้เบอร์สี่ไม่ใช่น้ำดอกไม้สีทองนะคะ ถ้าน้ำดอกไม้สีทองจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เดี๋ยวพี่เขาไปตัดเอง
มีหน้าปลาแห้ง ปลาแห้งนะคะ ของร้านน้ำเย็นอ่ะจะไม่ได้เป็นป่นๆแบบเอาไปป่นจนละเอียดผสมกับน้ำตาลทรายนะคะ จะมี texture ของเนื้อปลาเวลาที่เราทานกับข้าวเหนียวอะค่ะ ใช้ปลาช่อนทะเลนะคะ เอาไปย่างให้แห้งก่อนแล้วก็มาตำนะคะ แล้วถึงจะเอามาทำเป็นปลาแห้งค่ะ มีมะม่วงอกล่องนะคะ มะม่วงอกล่องนี่เป็นของดำเนินค่ะ ลูกไม่ไม่ใหญ่มากกลางๆหวานอร่อย แล้วก็ที่ร้านก็จะมีน้ำกะทิทุเรียนค่ะ น้ำกะทิทุเรียนนี่ที่ร้านน้ำเย็นใช้ทุเรียนหมอนทองค่ะ แล้วก็ใช้กะทิสดนะคะ น้ำตาลมะพร้าวไม่ได้ใช้กะทิกล่องที่เป็นพาสเจอร์ไรส์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสังขยานะคะ หน้าน้ำเย็นไม่ใช่สังขยาหน้าเนียนค่ะ ที่ร้านน่าจะไม่แตกนะคะ เพราะว่าเป็นคนรุ่นใหม่ไม่ได้ทำหน้าแตกค่ะ สังขยานี่ก็จะมีส่วนผสมมีไข่ไก่ไข่เป็ดนะคะ ไม่ได้ใส่แป้งค่ะ น้ำตาลแล้วก็มะพร้าวค่ะ เป็นกะทิสดนะคะ ไม่ได้กะทิกล่อง เพื่อนๆคนไหนอยากชิมนะคะ ก็แวะมาที่ร้านน้ำเย็นนะคะเพชรเกษมหกสิบหกค่ะ ร้านตั้งอยู่ใน เบสบีฟเนื้อย่างเลยนะคะ จะอยู่ใน area พื้นที่เดียวกันนะคะ ด้านข้างๆจะเป็นอเมซอนนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นร้านข้าวเหนียวมูลเงินล้านค่ะ เข้ามาได้เลยนะคะ จะเจอน้ำเย็นทุกวันค่ะที่ร้าน